สวัสดีท่านผู้ชมทุกคัน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมกายชาร์จเกมแล้วตอนนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Bendy and the Ink Machine นะครับผม ก็เกมนี้ก็ ออกมา นานแสนนานนะครับผมก็ออกมานานนม chapter 3รอเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะออกสักทีนะครับผมเห็นเขาออกจะออกจะออก ก็เลยมาเล่นรัดแม่งก่อนเลยนะฮะ ทั้ง episode 1และ episode 2นี่กูต้องเสียตังค์อีกแล้วเหรอเนี่ย แม่ โอเคดีกว่าหายากนะผมมาเล่น หายากนะครับผมมาเล่นเกมแนวสยองขวัญอย่าง เกม Bendy and the Ink Machine นะครับผมจงกราบซะ กราบความกูไม่ใช่ โอเคเรามาเริ่มกันดีกว่า อย่าไปเสียเวลาเลยดีกว่า แล้วก็เรามาเริ่มที่ chapter 1 Moving Picture Picture ต้องเน้นเสียงนะ เราเป็น แล้วก็เราก็คนไทยนี่หว่า เน้นๆ Moving Picture Picture เดี๋ยวโดนตบเลยเฮีย <laughs> เอาละเอาละเรามาเริ่มกันดีกว่า chapter แรก Moving Picture
All right, Joey.
โอเคเจ ยผมอยู่นี่แล้ว
I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.
เรามาดูกันดีกว่าว่าคุณต้องการให้ผมทำอะไร ต้องการให้ผมดูอะไรกันแน่ object แรกนะฮะ หา Ink Machine อุ้ยนี่ไงเบ็ดดี้ เบ็ดดี้ ติดควยเลยเนี่ยอ๋อ ไม่ได้ติดควยนะติดเก้าอี้ ปิดแม่งเลยรำคาญ ไงจ๊ะ นั้นน่ะอย่างเจ้าจะทำให้ข้ากลัวหรือเปล่านะ โอเค กูไม่กลัวมึงหรอก มึงอย่าขยับนะ เรามาสำรวจสตูดิโอที่นี่กันดีกว่าฮะ
Hey, here's my old desk.
เฮ้ย นี่มันโต๊ะเก่าฉันนี่
<laughs> I wasted so much time in this chair.
โอ้ โหเรา เสียเวลากับตรงนี้มาเยอะเลยนะ ว้าวว้าว ตามมา Dream come true ความฝันที่เป็นจริงนะฮะ นายทำอะไรเราไม่ได้หรอกเบดดี้ นายมันแค่ การ์ตูน ล็อก ล็อก พวกมึงช่างล็อกก่อนนะฮะ
So this is the ink machine, huh?
นี่คือ Ink Machine เหรอ
Wonder how you turn it on.
มาดูซิว่าเราจะเปิดมันยังไงดีกว่า object ใหม่นะครับผม Turn on machine ไหนไหนเรามาดูหน่อยซิ ผมจะไปกลัวอะไรก็แค่ การ์ตูนน่ะผมจะกลัวไปได้ยังไงอะฮะ จริงนะผมไม่ใช่ทางกลัวพวกมันหรอกอุ้ยเหี้ย โอเคงั้นผมขอถอนคำพูดแล้วกัน ผมทำไม่ได้ ฮะ
Oh my god.
โอ้ my god โจ อี้
Joey, what were you doing?
นายทำอะไรของนายน่ะ อุ้ย ทำไมมันโบขนาดนั้นน่ะ กูไม่สนละเฮีย อย่าขยับนะมึง main power นะฮะ
All right, how do I get this to work?
โอเคจะทำยังไงให้มันกลับมาทำงานเนี่ย ซ่อม ink machine นะครับผมคำแนะนำคือเก็บของให้ครบ อะไรนะต้องเก็บของให้ครบใช่ไหม เก็บของให้ครบ ไม่ทำอะไรเราไม่ได้หรอกปักดิ
Who put this here?
โอ้มันเอาไม้มาเอาไม้ที่ตกมาตะกี้นี้มายันไว้นะฮะ ฉลาดจริงๆ เดี๋ยวผมจำได้อยู่ นี่ไม่ใช่ว่าไม่เห็นโว้ย เฮ้ยนี่ไง แจมเบย อย่าให้กูรู้นะ จ้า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  อ่าฮะไม่มี ล็อกแล้ว มันล็อกจังวะ ป้าดำป้าดำป้าดำ ล็อก ล็อกอุ้ยเหี้ย ก็เปิดได้นี่หว่า เลสซี่ อ๋อตานิก เราไปหาตุ๊กตาแล้วก็หลายๆอย่างนี่มาฮะ ถามว่าเคยเล่นมาก่อนไหมก็ ยังไงอ่ะ คือผมก็เคยเห็นมาก่อนนะรู้แค่ว่ามันมีของอะไรมั่งอ่ะจำได้แค่เนี้ย ที่เหลือผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยแบบประมาณว่าไม่ได้ดูเขาเล่นอ่ะ เต็มตามกระแสหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ แต่เห็นว่ามันน่าสนใจดีผมก็เลยโหลดมาเล่นเห็น chapter 1มันฟรีอ่ะ เฮ้ยตุ๊กตา ปีดปีดน่ารักอ่ะ ฟันเฟือง ไปก็อะไรอ่ะ หาทั่วๆก่อนแล้ว เก้าชีต อุ้ย บางทีผมก็ขวัญอ่อนเกินไปนะ อุ้ยนี่ห้องอะไรอ่ะ มีกระดาษเยอะแยะเลยอ่ะสงสัย คนทำนี่ต้องเมื่อยมือมากแน่ๆเลยนะห้องนี้โหห้องลับซะด้วย ตายแล้วยังไม่ตาย ฝันเป็นจริงนะฮะ อ้าวแล้วกูมาหาอะไรวะเนี่ย นี่
Okay, that's all of them.
โอเคน่าจะหมดแล้ว นะ
Now I just need to get the ink flowing somehow. Should be a switch around here somewhere. Then I can start up the main power.
โอเค งั้นเรามา กดเริ่มต้น main power เลยก่อนดีกว่า สับคันโยก อ้าวเราต้อง follow มันก่อน โอเคแมน มันไม่มีอะไรทำให้ผมกลัวหรอกมันก็แค่เกม หวังว่านะ อุ้ย ไม่เอาดิ มันดักงี้ไม่ขี้โกง แต่กูก็เล่นแมงเลยนี่ เดี๋ยว นี่กูไม่ได้ขายความกลัวพวกนี้น่ะ โอ้ เอา เย่ ไปให้ได้ไป จอย นั่นนายเหรอเพื่อน จอย จอย มันนายใช่ไหม ถ้าไม่ได้ยินแล้วตอบกูด้วย เพื่อนเก่าแกไง สงสัยไม่ตอบนะ แอะอะไรดิ จบเหอะเชื่อกูจบไอ้จ้ะ ยังไง แอะ โอ้งั้นนะโห chapter แรก ไปห้อง ink machine ใช่ไหม กูว่าไอ้เหี้ยแล้ว เอ้า ใครมาปิดไว้อะ ว้ายเหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ย เอ้า เฮ้ย เอา จะเหมือนน้ำควายอะไรเอากลับมาที่เดิมอีกไม่ มึงมันเยอะ พ่อมึงไม่ได้ทำมือเหรอไม่รู้กว่านี้แล้วโว้ย ว้า พ่อมึงขายมือเหรอ เจ็ดเค What อะไรมันวะ กูแค่เปิดเครื่องหมึกแค่นี้มึงโมโหกูเลยเหรอ อาจจะฮู้ ไม่กลัวหรอก แค่นี้มันไม่ทำให้ผมกลัวหรอก หรือเปล่าวะ มีชั้นใต้ดินด้วยเหรอที่เนี่ย บ้าไปแล้ว เอา จะไปต่อไง The creator lied to us ผู้สร้างนั้นโกหกเรา
This will definitely come in handy.
อาจจะอาจจะเอ้ยกูมีของดีแล้ว บวกดิบวกบวก เบดดี้มากูก็ไม่กลัวอะไรอ่ะ ขอให้มีขวานกูก็รอดครับผม อาจจะ อาจจะ อาจจะโอ้ยไม่ได้อาจจะ อ้าว อะไรอ่ะ อาจจะจะจะเอ้าทำไมมันสั่น เกิดอ่ะ ใครถ่ายรูป โอ้ แค่เนี้ย แล้วคือ chapter 2ผมต้องซื้อเหรอ หรือยังไง คือหรือจบแล้ว You gotta be kidding me ไม่ขึ้น end credit ด้วย เอาละฮะ ก็จบไปแล้วกับ chapter 1ของ Bendy and the Ink Machine นะผมก็ สำหรับว่าเกมนี้มันน่ากลัวไหมก็เบเบนะมันก็เบเบแหละนะ ไม่เอานับตอนกรีดนะ ก็เบเบนะผมว่าก็ไม่มีอะไรหรอก ก็ต้องรอดู chapter 2นะครับผม ถามว่าเล่นไหมเล่นเล่นแน่เล่นแน่ นั่นแน่เลยครับผม ทำไมต้องตะโกนด้วย โอเคเอาล่ะ ผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อน คลิปต่อไปจะเป็นอะไร ฝากติดตามต่อด้วยนะครับ พี่ก็ต้องดูให้จบไหมเนี่ย เดี๋ยวดูว่ามันกินทรัพยากรเครื่องไปเท่าไหร่ อยู่ไหน อยู่ไหน 300 เมกเองอ่ะ เออ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ถือว่าโอเค นี่มาขอบคุณพิเศษอีก chapter 1มันฟรี เพราะมันฟรีปะก็เลย ความน่ากลัวแบบเบเบอ่ะ ก็งั้นๆอะไรมั้ง เราดู chapter 2ครับผม เบดดี้จะกลับมา มึงอย่ากลับมาเลย เกมเบเบ้อ่ะเดี๋ยว chapter 2กูสอยแน่ รอก่อนเบดดี้ มีขวานแล้วไม่กลัวหรอก โอ้ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปตอนนี้เลยนะผม บ๊ายบาย มึงจะเอาขึ้นมาให้กูหลอนทำไมเนี่ย เฮ้ย นายิ้มซะด้วย จ้ะ เอาที่มึงสบายใจเลยจ้ะ จบยัง